สวัสดีครับพบกับผมนะครับ แอดมินเบียร์นะครับแล้วก็ช่อง PHAIRATCHANNEL นะครับก็ห่างหายกันเป็นโคตรนานเลยนะครับวันนี้กลับมาอีกครั้งนะครับแต่มาวันนี้เนี่ยผมมีสินค้าดีๆนะครับมานำเสนอให้คุณผู้ชมนะครับก็วันนี้จะเป็นในส่วนของหูฟังนะครับแต่เป็นหูฟังเกมมิ่งนะครับซึ่งเขารู้สึกว่าจะมีไมโครโฟนแยกตรงส่วนนี้นะครับเดี๋ยวเรามาแกะดูนะครับว่าในกล่องนี้นะครับว่ามันมีอุปกรณ์อะไรบ้างนะครับ ก็ ตัวแพ็กเกจเนี่ยรู้สึกว่าจะยับยุยี่พอสมควรนะ คู่มือนะก็มีทั้งภาษาไทยและก็อังกฤษนะครับแต่ตัวกล่องเนี่ยรู้สึกว่า มันจะเป็น ภาษาจีนซะเยอะนะครับเนี่ยเนาะ เท่าที่เห็นนะครับ เข้ามาด้านในนะครับอุปกรณ์ก็จะมี อันนี้รู้สึกจะเป็นหัวแจ็ค 3.5 นะครับแต่ว่ามันแยก2หัวเนาะเดี๋ยวลองแกะนี้ดูก่อนนะครับ ตัวแจ็คที่แถมมาให้นะครับก็ ค่อนข้างดีนะครับ จะเหมือนกับทางยูกินเลยนะครับวัสดุเยี่ยมเลยนะฮะ แต่ถ้าเกิดเปรียบเทียบในเรื่องของแบรนด์เรา HP มันก็เป็นแบรนด์ที่ดูดีกว่าเนาะ อ่ะก็ถือโอเคนะครับ หัวทองแดง2ขีดดูเรียบร้อยนะครับงานละเอียดมากๆเลย ต่อไปนะครับก็จะเป็น ในส่วนของตัวไมโครโฟนนะครับ ไมโครโฟนตัวนี้มันมีลักษณะที่สามารถดัดงอได้นะครับ เห็นไหมฮะ แล้วก็ค่อนข้างแข็งแรงนะเป็นก้านแข็งเลยทีเดียวนะครับ แล้วก็ไฮไลท์ของเรานะครับก็จะเป็นในส่วนของ ตัวหูฟังตรงนี้นะฮะนี่ รู้สึกว่าจัด แกะค่อนข้างยากนะ นี่นะครับ ถ้าเกิดว่าใครไม่ชอบนะ ผมมองว่าให้มองผ่านไปเลยนะครับเพราะว่าตัวนี้มันเป็นหูฟังที่ต้องใส่ไปในหูนะครับเนี่ยเนาะแล้วก็มีก้านในหูนี้แต่ วัสดุค่อนข้างนิ่มนะครับมีจุกยางให้เรา2อันนะตรงนี้ก็จะเป็นในส่วนของไมโครโฟนนะครับไว้ให้เราเสียบแบบนี้นะฮะ นี่นะครับมันก็จะเป็นลักษณะแบบนี้ เดี๋ยวเวลาใส่เนี่ยเดี๋ยวผมจะเอาภาพใส่ขึ้นมานะครับว่ามันเป็นลักษณะไหนนะครับ ตัวจุกยางนะครับ รู้สึกว่าเขาจะแถมมาให้เนี่ย2อันนะครับ เป็นจุกยางแบบนี้นะ นี่ 2 อันนะครับ ก็เลือกใส่ตามขนาดหูของเรานะครับ ต่อไปจะเป็นในส่วนของหูฟังแล้วนะครับจะไล่มาในส่วนของวัสดุก่อนเลย วัสดุ เป็นลักษณะคล้ายๆยางนะครับ เป็นวัสดุแบบนิ่มๆนะ ตรงจุกแล้วก็ตัวบริเวณ ของตัวหูฟังนะครับ แล้วก็ตัวไมค์ก็จะเป็น ก้านอลูมิเนียมแข็งๆนะ ด้านในนี้น่าจะเป็นสายไฟนะครับ แล้วตรงนี้ก็มีปุ่มปรับเสียงนะครับ นี่นะ เพิ่มลดบวกลบแบบนี้นะครับ เป็นลักษณะเลื่อนนะ แล้วก็มีปุ่มกดรับนะครับ ลงมาในส่วนของสายนะ สายนี้จะเป็นสายยางแบบ วัสดุค่อนข้างดีนะครับ แล้วก็มาตรงนี้นะครับ เป็นแจ็ค 3.5 3 ขีดนะครับ ซึ่งทำให้เรารู้ว่าตัวนี้มันสามารถใช้ไมโครโฟนได้ด้วยนะครับ วัสดุหัวเป็นทองเหลืองนะครับ แล้วก็ตรงนี้จะเป็นคล้ายๆอลูมิเนียมนะครับ โดยรวมถือว่าโอเคนะครับ วัสดุดีเลยนะครับ เดี๋ยวเรามา test นะครับว่าการใช้งานเป็นยังไงบ้างนะครับ โอเคครับ เดี๋ยวเรามาเข้าสู่ขั้นตอนการทดลองใช้เลยเนาะ เริ่มแรกเดี๋ยวผมแกะสายตรงนี้ออกนะครับ มันก็จะเป็น ไว้ล็อกหัวแบบนี้นะครับ ก็ถอดออกนะครับ เดี๋ยวมาลองนะครับ test กับเจ้าตัว Redmi Note 8 Pro นะครับ ลองดูนะครับว่าเสียงมันเข้าไมค์ไหม ซึ่งตอนนี้ผมเสียบไมค์เรียบร้อยนะครับ มันจะมีรูปร่างหน้าตาเป็นลักษณะนี้นะครับ เนี่ยเนาะ ถ้าเรามองกันแล้วเนี่ย ไอ้ตัวนี้ก็โค้งก็หาปากเราอย่างนี้นะครับ เวลาที่เราใส่นะครับ อ่ะ เดี๋ยวลองมาเริ่ม test กันเลยนะครับ อันนี้ผมกดบันทึกเสียงนะครับ test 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 เรียบร้อยนะครับ เท่าที่ผมดูนะครับ ตัว ไมค์เนี่ยมันมี การ delay นิดหน่อยนะครับ แต่ถือว่าไม่เยอะนะ ถือว่าไม่เยอะนะครับ เดี๋ยวลองดูนะครับว่ามันจะมีลักษณะเป็นยังไงครับ เดี๋ยวลองฟังเนาะ Test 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 เนี่ยนะครับ อันนี้คือเสียงที่ผมเคาะไมค์นะครับ เสียงที่ผม เคาะไมค์เนาะเมื่อกี้ นี่นะครับ ก็ถือว่า ใช้ได้นะครับ ถือว่าใช้ได้นะ เดี๋ยวเรามาดูนะครับว่าไอ้สิ่งที่เขาแถมให้มานะครับ มันใช้ประโยชน์ยังไงได้บ้าง ตัวนี้น่าจะเป็นเวลาที่เราเสียบกับ ตัวโน้ตบุ๊กนะครับ มันจะมีตัวแยกอยู่เนาะ เพื่อสามารถที่จะใช้งานได้สะดวกขึ้นนะครับ คือเราเสียบอันนี้เข้ากับไมค์แล้วก็อีกอันเข้าหูฟังนะครับ แล้วก็มาเสียบกับเจ้า หูฟังตัวนี้นะครับ ก็ใช้งานได้กับ PC เลยนะครับเนาะ นี่ตัวขั้วก็ค่อนข้างเหนียวนะครับ จากนั้นนะครับไอตัวไมค์ตัวนี้เนี่ยผมซื้อมาใช้กับตัว Kinemaster นะครับ เดี๋ยวผมจะลองดูนะครับกับการพูดไปแล้วนะครับ แล้วมันมีเสียงเกิดขึ้นหรือเปล่านะครับ เพราะว่า สำหรับนักพากย์นะ คนที่ใช้ไมค์ตัวนี้น่าจะชอบนะครับ แต่ผมก็ยังไม่ลองนะครับว่าคุณภาพมันประมาณแค่ไหนนะครับ แล้วก็ดูเหมือนว่าพวกจุกหัวฟังพวกนี้นะ มันจะใช้งานค่อนข้างยากด้วยนะครับ ผมไม่มีภาพการทดลองใช้เนาะเพราะไม่มีคนถ่ายให้ ก็ยังไง ผมขอจบการรีวิวสินค้าตัวนี้ไว้เพียงเท่านี้นะครับสำหรับใครที่อยากจะซื้อเดี๋ยวผมทิ้งลิงก์ไว้ด้านล่างนะครับ ถ้าเกิดใครชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ให้หน่อยนะครับ ส่วน การทดสอบต่างๆเนี่ยเดี๋ยวผมจะมา test ให้นะครับ ใต้คอมเมนต์แล้วกันเนาะเดี๋ยวจะมาบอกผลนะครับว่าใช้ดีหรือไม่ดีนะครับ ให้คะแนนกี่เปอร์เซ็นต์เนาะ โอเคครับ เดี๋ยวจากกันไปก่อนนะครับ แล้วเจอกันใหม่กับผมแอดมินเบียร์นะครับ แล้วก็ช่องPHAIRATCHANNEL นะครับ สวัสดีครับ